สบู่กาแฟนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพระ เดี๋ยวเอามานี่มานี่อ่ะ เอามารับตอนนี้เดี๋ยวฉันเลยใช่ไหมสบู่เนี่ย มันมีสบู่บางชนิดที่เขาฉันกินได้นะ เดี๋ยวนี้เขาทำมาเป็นรสมะม่วงรสอะไรอย่างเงี้ยอาบไปกินไปอ่ะ อ่ะพออาบเสร็จน้ำลายฟูมปาก ถือยังพ่อถือไว้ <coughs> เอาเอาคติอีก มาวัดนักเทศไม่ได้ธรรมะมันก็เสียชื่อใช่ไหม แม่จะเอาอะไรมาถวายอีก
จะเนี่ยขนมอ่ะ
เอามามา
เตรียมมา ยังไม่ทันเปลี่ยน
เออก็กับกระเป๋ามันก็ออกจะใหญ่ใส่อะไรเพิ่มอีกก็ได้นะ
นอก เดี๋ยวก่อน
เดินมาไวเจ้าตีนนะแม่เนอะ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะ
อันนี้เน้นเนอะเนี่ยของ
สงกรานต์นี้เราจะเปิดเทศกาลนะ เชียงรายตะวันออก เชียงรายตะวันออกเริ่มจากไร่เชิญตะวันจบที่ภูชี้ฟ้า สิบเอ็ด เมษายนถึง สิบเจ็ด เมษายน และวันที่ สิบห้า เมษายนจะมีสงน้ำพระน้อยหนึ่งร้อยรูป สงน้ำเณรน้อยหนึ่งร้อยรูปเหมือนหลวงพระบางเลยฉะนั้นถ้าพานักท่องเที่ยวมาเนี่ยวันสงกรานต์ สิบห้า เมษายนเนี่ยจะได้ร่วมสงน้ำเณรน้อยตอนตอนบ่ายโมงนะ อ่าแต่เทศกาลเราเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เมษายนถึง สิบเจ็ด เมษายนเรียกว่าเทศกาล เที่ยวเชียงรายตะวันออกเชียงราย East นะ East ก็คือทิศตะวันออกมันไล่จากตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ไปจบที่ภูชี้ฟ้า ฉะนั้นถ้าจะมาช่วงนั้นแล้วเจ็ดวันนั้นพระอาจารย์ไม่ไปไหนนะ อาจารย์อยู่ต้อนรับขับสู้พวกเราที่นี่แล้วก็มาร่วม งานส่งน้ำงานส่งน้ำพระธาตุเราจะเชิญพระธาตุขึ้นวันที่สิบสาม เนี่ย จะแห่จากปากทางเข้ามามาถึงนี่ด้วยช้างสามเชือกคนนับหมื่นจะมาร่วมกันอัญเชิญพระธาตุขึ้นมาประดิษฐานตรงนี้ และจากนั้นทุกครั้งที่พานักท่องเที่ยวมาอย่าลืมนะ ต้องมากราบพระบรมสารีริกธาตุและมากราบหลวงพ่อทันใจองค์นี้ ที่นี่คือจุดไฮไลท์ใหม่ของไร่เชิญตะวันดีไหม เอาก่อนไปทานข้าวเอาอาหารใจอีกชุดหนึ่งนะ ว่าตามนะ